เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ 2 มกราคม 68
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ มาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันค่ะ สมุดต้องมาปากกาก็ต้องพร้อมนะคะ เหลือเพียง 2 วันเท่านั้นจะได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ขอให้ได้กินชาบูหมูกระทะไปด้วยกันค่ะ ให้สอบผ่านต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันเลยนะคะ และให้ออกตัวที่เรากาค่ะ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ หนูยืนงงในดงเลขแล้วค่ะครูตายแล้วนะคะ แอดมินเอาใจช่วยนะคะ ทุกคนมาดูกันที่การบ้านชุดนี้ดีกว่านะคะ ทุกคนเป็นการเก็บตกชุดตัวเลขที่ยังหลงเหลือ แอดมินนำมาแบ่งปันในคลิปนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดนันค่ะ เรียกได้ว่าสถิติของแอดนันเข้าบ่อยเดินดีจริงๆ เข้าติดกัน 3-4 งวดแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ก็ให้มาแล้ว 2 มกราคม ฝั่งซ้ายก่อนเลย 2 ตัวบนฟ้านะคะ จะมีเลข 23 24 25 26 ฝั่งขวาเป็นชุด 2 ตัวลงล่างเด่นที่เลข 5 จะมี 53 54 56 และเลข 57 นะคะ ดูเหมือนว่าแอดนันจะดอกจันไว้ให้ด้วย ก็คือ 25 26 และ 56 นั่นเอง อาจจะเป็นตัวเน้นของแอดนันนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดนันจะเข้าบ่อยเดินดีอีกไหมนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลค่ะทุกคนให้มาสำหรับงวดนี้ 2 มกราคม 68 นะคะ 3 ตัวชุดเต็มของเขาเลยจะมีเลข 764 864 964 742 842 และ 942 นะคะ วิ่ง 4 นั่นเองค่ะ และสำหรับชุด 2 ตัวนะคะ จะมีเลข 42 64 84 94 นะคะ แล้วก็จะมี 82 92 74 และ 04 2 ตัวแอดบอลให้เน้นๆที่เลข 42 64 และเลข 92 นะคะ 3 ตัวให้เน้น 864 กับ 842 สำหรับงวดนี้ชุดตัวเลขจากแอดมิสเตอร์บอลนั่นเองนะคะ มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดบอลจะเข้าไหมนะคะ ไปกันต่อกันเลยค่ะกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะ เลขไก่โต้งนั่นเองให้มา 2 มกราคมนะคะ จะมีเลข 4 8 3 7 ตามภาพนะคะ หากว่าจับคู่ก็จะมี 48 43 47 นะคะ ทุกคนแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะจับคู่แบบไหนสำหรับชุดตัวเลขไก่โต้งงวดนี้นะคะมาลุ้นกันว่าเลขไก่โต้งจะเข้าไหมนะคะ และทีนี้เรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างดีกว่าฉายาของเขา แอดใบเฟิร์นนั่นเองนะคะให้มาสำหรับงวดนี้ 2 มกราคม 3 ตัวจะมี 835 471 2 ตัวจะมี 47 71 35 เน้นๆนั่นเองนะคะสำหรับชุดตัวเลขของแอดใบเฟิร์นนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดใบเฟิร์นจะมาไหมนะคะซึ่งเป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนแอดมินเจอมาก็เลยนำมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะ2 มกราคมให้มา3ตัวจะมี659 697 567 แล้วก็597นั่นเองนะสำหรับ2ตัวจะมี65 67 69 57 59และเลข97นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าเลขไหนจะมาสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้แอดมินก็ไม่เห็นนานแล้วนะคะฉายาของเขาแอดหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะให้มางวดนี้2 มกราคม3ตัวหางเดียว042นะคะ2ตัวจะมีเลข42 48และเลข30นั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลข30นี้มาตรงกันเลยนะคะกับเลขของพ่อใหญ่วิทย์พ่อใหญ่วิทย์ก็ให้2ตัวลงล่างเน้นๆที่3003มาเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มเหนือนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ใบนี้นะคะทุกคนใบซองแดงนั่นเองงวดนี้2 มกราคมเด่นที่เลข9นะคะ3ตัวจะมี492 497 2ตัวนะคะจะมีเลข92 94 97 42และเลข47นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้เอามาลุ้นกันว่าซองแดงจะเป็นยังไงเด่นที่เลข9นั่นเองนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ฉายาแอดพัทนั่นเองนะคะเจอมาอีกทีนึงเลยนำมาแบ่งปันงวดนี้2 มกราคมเด่นที่เลข6จะมีเลข62 60 63 64แล้วก็มีเพิ่มเติม34เข้ามาด้วยส่วน3ตัวจะมี963 968และ663นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะแต่ตอนนี้หนูวินเลขแล้วค่ะครูไอ้ตายแล้วนะคะโตนั่นกับมักโตนี่กับมักเบิ่งกะคักตาลายแล้วค่ะวาซานนะคะอ่ะครูชอบตัวไหนคะวาซานนะคะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นชุดตัวเลขของอาจารย์คมค่ะให้มางวดนี้2 มกราคมชุด2ตัวลงล่างนะคะตัดเน้นๆของเขาจะมีเลข82 85 92และเลข95นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์คมนั่นเองซึ่งก็ถือว่ามีเลข92ที่ตรงกันเลยกับชุดเน้นของแอดมิสเตอร์บอลเช่นเดียวกันมาลุ้นการงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของอาจารย์คมจะมาไหมนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ใบนี้ฉายาแอดเส้นหมี่นั่นเองจับคู่2ตัวบนฟ้าให้มางวดนี้นะคะทุกคนจะมีเลข19 13 15 29 23 25 39 33 และ 35 เด่นที่เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 ซึ่งตัวเน้นให้เน้นๆที่เลข 19 กับเลข 39 นั่นเองนะสำหรับงวดนี้เป็นชุดตัวเลขจากแอสเซนมีมาลุ้นกันว่าแอสเซนมีจะพาเราปังไหมส่วนจับคู่ 2 ตัวลงล่างแอดมินได้นำมาฝากแล้วใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาเลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนั่นเองนะคะทุกคน 2 มกราคมให้มาเด่นที่เลข 1 รอง 9 จะมีเลข 10 16 19 06 09 แล้วก็เลข 69 นั่นเองนะคะ เด่น 1 รอง 9 มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคนว่าชุดตัวเลขชุดนี้จะเข้าไหมซึ่งก็ถือว่ามีเลข 10 16 19 3 หางนี้มาตรงกันเลยกับชุด 2 ตัวลงล่างของแอสเซนมีแอสเซนมีให้มาก็มี 16 19 และเลข 10 เช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยทั้ง 3 หางนะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะ ทุกคนต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่เนื่องจากว่าแอดมินเจอมาอีกทีนึงก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ 2 มกราคม ชุด 2 ตัวจะมีเลข 68 3 ตัวหางเดียวเลยนะคะ นั่นก็คือเลข 023 นั่นเองแน่นอนซึ่งก็ถือว่ามีเลข 23 นี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักเช่นเดียวกันสำหรับชุดเน้น 2 ตัวบนฟ้าของแอดหมาน้อยให้มา ก็มีเน้น 23 ด้วยตรงกันเลยกับชุดนี้นั่นเองมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เลขไหนจะมาเราจะทราบผลไปพร้อมๆกันในวันที่ 2 มกราคมนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็มาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนแอดน้ำแข็งใสให้มางวดนี้ 2 มกราคม 68 นะคะจะมีเลข 29 01 02 และ 25 ค่ะ ให้รวยๆปังๆปี 68 ไปด้วยกันเลยนะคะ รวมไปถึงใบสรุปเลขค่ะ สรุปเลขงวดนี้นะคะ 2 มกราคม 68 เด่นที่เลข 6 นะคะ ทุกคนจะมีเลข 61 62 65 67 68 และ 69 กัน 11 66 กับ 64 นะคะ ทุกคนเด่นที่เลข 6 รูด 6 นั่นเองนะคะสำหรับงวดนี้ 2 มกราคมมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆ สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ เจอกันในคลิปเลขด่วนขบวนสุดท้ายในวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ทุกคนเราจะติวเลขข้ามปีไปด้วยกันโอ้ตายแล้วนะคะ ทุกคนมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงๆมันหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ